สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซุปเปอร์กูเม่ก็มาอยู่ที่งาน Food Pack Asia นะคะ โดยวันนี้นะคะเรานำระบบซอฟต์แวร์มาแบบจัดเต็มมากๆเลยสำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม หรือว่าสนใจในส่วนของระบบจัดการนะคะ เพื่อให้การทำงานอย่างง่ายมากขึ้น โดยเรานะคะได้พัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น POS หรือ Point of Sale นะคะที่จัดการหน้าร้าน ไม่ว่าลูกค้านะคะจะเป็นกลุ่มร้านอาหารประเภทไหนก็สามารถใช้ระบบของเราได้ โดยที่ลูกค้านะคะสามารถดูข้อมูลเชิงลึกได้หมดเลย หรือว่าจัดการในส่วนของวัตถุดิบอะค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของระบบ ERP ค่ะ หรือในส่วนของการดูแลของสต็อกสินค้า หรือว่าในส่วนของการผลิตสินค้าค่ะ ลูกค้าจะสั่งผลิตสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหนนะคะ ระบบของเราอะค่ะจะมีตัว AI Planning ที่สามารถคำนวณให้ได้ว่าลูกค้าควรผลิตต่อล็อตที่เท่าไหร่ โดยที่จะคุ้มค่าต่อการใช้งานของลูกค้ามากที่สุดค่ะ และลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าใช้ระบบของเราอะค่ะ ข้อมูลทุกอย่างจะเชื่อมโยงกัน แล้วก็การทำงานจะเป็นไปอย่างง่ายมากที่สุดเลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ